นะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยก็คงจะต้องบอกว่า เนื่องจากก็มีการฟังนะครับในเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆ การให้สัมภาษณ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะจากทางอดีตผู้อำนาจเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์วิษณุก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์ก็ดี ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าณวันนี้เนี่ย เราเข้าสู่เดือนใหม่คือเดือนมิถุนาแล้ว แล้วก็ผ่านมานะครับ2 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ จากการเลือกตั้ง เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะครับ ที่ผ่านมานานขนาดนี้ เรายังไม่เคยได้ยิน คำพูดแสดงความยินดี กับผู้ชนะการเลือกตั้ง จากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยแม้แต่น้อย เรายังไม่ได้เห็นนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ของรัฐบาล ชุดที่แล้ว ที่จะต้องมีการ เก็บข้าวของนะครับออกจากที่ทำงาน ส่งมอบงานนะครับ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการส่งมอบงานเพื่อให้กับรัฐบาลใหม่ ทั้งที่ผลของการเลือกตั้ง มันก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่า ผู้ที่เคยเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อไปในชุดนี้ แล้วก็ต้องบอกต่อไปว่าสำหรับพรรคก้าวไกลซึ่งเราก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการตั้งทีมคณะทำงานในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า transition team เนี่ยนะครับ เราก็มีการเตรียมความพร้อมต่างๆ แต่เรากลับไม่เห็นความพร้อม ของรัฐบาลชุดที่แล้วเลย ซึ่งถ้าเกิดเรามองนะครับในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยในหลายๆประเทศเนี่ย โดยปกติเมื่อรัฐบาลเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีผลการเลือกตั้งที่อาจจะทำให้รัฐบาลชุดเดิมไม่ชนะเลือกตั้งเนี่ย สปิริตที่สำคัญ คือการแสดงความยินดีครับ สปิริตที่สำคัญของผู้ที่เคยเป็นรัฐบาล คือการแสดงความยินดีกับผู้ชนะที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน แต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ เราก็เห็นท่าที ของพลเอกประยุทธ์ ที่ผมคิดว่ามันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นั่นก็คือการหวังส้มหล่น จากรัฐบาล ของพรรคก้าวไกล และหวังว่าตัวเองจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ดังนั้นครับ ผมคิดว่ามันคงไม่สายจนเกินไป ถ้าสุดท้ายเราจะได้ยินจากปากของพลเอกประยุทธ์ ว่า ยอมรับความพ่ายแพ้การเลือกตั้ง เพื่อทำให้การเปลี่ยนผ่านรัฐบาล มันเป็นไปอย่าง ที่มันควรจะเป็นเหมือนที่หลายๆประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับเขาทำกัน แล้วผมคิดว่าการที่ แสดงสปิริตแบบนี้ออกมานะครับมันคือการสร้างบรรยากาศที่ดีที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเปลี่ยนผ่านการทำงานเพื่อทำให้เกิดความราบรื่น ต่อรัฐบาลใหม่อีกด้วย ก็หวังนะครับเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเห็นสปิริตแบบนี้นะครับจากพลเอกประยุทธ์ จากคนในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ เพื่อให้การทำงานของทุกฝ่ายมันราบรื่นต่อไปนะครับ มีพี่น้องสื่อมวลชน
เรื่องที่อาจารย์วิษณุ พูดถึงเมื่อวานนี้พาดหัวว่ามีการร้องคุณพิธาในประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งใหม่ทั้ง
ครับ
ทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยทางพรรคก้าวไกลได้มีการเตรียมการอะไร
ข้อแรกนะครับผมคิดว่าที่อาจารย์วิษณุหยิบยกในเรื่องของกรณี คุณหญิงพจมานใช่ไหมฮะ มาเปรียบเทียบกันเนี่ย ว่ามันมีแล้วนำไปสู่การเลือกตั้งซ่อมต่างๆเนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่ไปพูดถึงว่าข้อวิจารณ์แล้วกันนะจริงๆในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีข้อวิจารณ์มากมายที่มันมีปัญหาในเชิงข้อกฎหมายอยู่ แต่ผมต้องบอกว่ามันคนละกรณีกัน ไม่น่าจะเอามาเทียบกันได้นะครับ อันที่สองผมก็ยืนยันอีกหลายครั้งนะครับเป็นครั้ง ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะว่าในเรื่องของหุ้นสื่อหุ้น iTV เนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลเราได้มีการเตรียมความพร้อมไปหมดแล้วเราพร้อมที่จะ ต่อสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะครับแล้วเราก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของทางการเมืองเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งกัน ถ้า เราดูจากช่วงเวลานะครับแล้วก็ปล่อยออกมาช่วงใกล้ๆจะมีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็คงหวังผลทางการเมือง เราก็ยืนยันนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรามีความพร้อมและเราเตรียมตัวไว้แล้ว ผมอาจจะไม่สามารถลงในรายละเอียดมากเนื่องจากว่าหลายอันนะครับหลายกรณีเนี่ยหลายเนื้อหลายสาระเนี่ยมันเป็นการเตรียมการสำหรับการต่อสู้คดีนะครับดังนั้นผมอาจจะไม่สามารถพูดลงรายละเอียดได้มากแต่ยืนยันอีกครั้งว่าเรื่องนี้เราไม่ได้มีความกังวลอะไร แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมเข้าใจว่าจุดประสงค์ของอาจารย์วิษณุที่ออกมา ในการพูดเนี่ย ก็คือเพื่อชี้นำสวใช่หรือไม่ เป็นการชี้นำสังคมเพื่อที่จะหวังผลนะครับที่จะทำให้สวเนี่ยนะครับอาจจะเกิดความลังเลใจ และนั่นแหละครับมันก็กลับไปสู่ที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือการหวังส้มหล่น ทั้งที่ในความเป็นจริงเรามีการเลือกตั้งทุกอย่างมันกำลัง smooth ทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยแต่ทำไมนะครับถึงต้องใช้กระบวนการแบบนี้คำถามก็คือว่าทำแบบนี้ บ้านเมืองมันจะวุ่นวายหรือเปล่านะครับทำแบบนี้นะครับมันก็เท่ากับเป็นการไม่เคารพต่อเจตจำนงของประชาชนที่เขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ และผมก็ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราอย่าไป ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องความเห็นทางกฎหมายของอาจารย์วิษณุมาก ในอดีตอาจารย์วิษณุอาจจะเป็นปรมาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีนิสิตนักศึกษาให้ความเคารพในเรื่องข้อกฎหมายหลายๆอย่างแต่เราก็ต้องยอมรับว่าอาจารย์วิษณุไม่ได้ถูกทุกเรื่อง ผมยกตัวอย่างไม่ต้องอะไรมากเลยครับ เรื่องล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับการออกพรก.เพื่อเลื่อนบางมาตราในพรบอุ้มหายสุดท้าย สิ่งที่พวกเรายืนยันว่าการออกพรก.มันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ช่วยในเรื่องของการยืนยันเรื่องนี้ดังนั้นนะครับผมคิดว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยนะครับแทนที่จะมาให้สัมภาษณ์นะครับในลักษณะที่จะชี้นำสวแบบนี้เนี่ยควรจะบอกให้ทางพลเอกประยุทธ์มีสปิริตนะครับไปดูตัวอย่างจากประเทศอื่นนะครับแล้วนะครับช่วยกันนะครับเตรียมตัวในเรื่องการของการเก็บของข้าวของออกจากทำเนียบและส่งมอบงานนะครับให้กับรัฐบาลต่อไปเพราะกระบวนการหลังจากนี้นะครับหลังจากที่มีการรับรองสวมีการเลือกประธานเลือกนายกแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยเป็นไปตามกระบวนการนั่นเอง
คุณรังสิมันต์คะมองข้อเสนอของสวจเด็จยังไงบ้างคะกับการขอให้มีการเสนอให้มีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ก็ต้องบอกว่า ถ้าจะบอกว่าตั้งรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยเท่าที่ผมฟังเนี่ยสวเจเดชก็จะติดปัญหาแค่เรื่องเดียว นะครับก็คือเรื่อง 112 ซึ่งต้องเรียนตามตรงครับว่า ผมยังนึกไม่ออกว่าเราจะไปทำกระบวนการแบบนั้นเนี่ยทำไม การจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติถ้าเอาแบบเชื่อแบบที่สวเจเดชว่าเนี่ยก็คือต้องไปยกเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตราอะไรต่างๆซึ่งพูดกันตรงๆผมคิดว่าประเทศไทยเราไม่ได้ อยู่ในสถานะหรืออยู่ในสภาพที่จะต้องใช้เงื่อนไขแบบนั้น ผมยังเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าในการตั้งรัฐบาลที่พี่น้องประชาชนเขาอุตส่าห์มอบความไว้วางใจมาได้ให้กับเราได้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราเคารพมติมหาชนในวันที่ 14 พฤษภาคมเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรวันนี้สถานการณ์ของประเทศของเรานะครับไม่ได้เจอปัญหาหรือวิกฤตอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถตั้ง รัฐบาลหรือเดินหน้าในเรื่องของการยอมรับผลของการเลือกตั้งได้ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังเป็นไปได้สวยนะครับวันนี้ประเทศไทยของเรามีทางออกผมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญหลายๆส่วนเนี่ยมันไม่ง่าย เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับหลายประการเนี่ยนะครับมันยังเป็นอุปสรรคอยู่แต่สิ่งที่เราต้องการทำคือการคืนความปกติให้กับสังคมผ่านอะไรครับผ่านการยอมรับมติมหาชนที่ ได้เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งไปแล้วเมื่อเราตั้งรัฐบาลได้เราก็ค่อยๆแก้ถอดสลักอุปสรรคต่างๆที่มันมีอยู่ในสังคมผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรผมเชื่อว่าการเดินหน้าของประเทศของเราเนี่ยสามารถเดินได้ในทางกลับกันถ้าเราทำแบบที่สวเจเดชว่าเนี่ย ผมไม่คิดว่าพี่น้องประชาชนจะยอมรับนะครับผมไม่คิดว่าเราจะเดินหน้ากันได้จริงดังนั้นเนี่ย ให้พรรคก้าวไกลได้ทำงานนะครับให้เราได้พิสูจน์ตัวเองถ้าพี่น้องประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกับการทำงานของพวกเรานะครับในท้ายที่สุดการเลือกตั้งรอบหน้านะครับเราก็ไปต่อไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการที่มันนอกรัฐธรรมนูญไปใช้วิธีการที่มันไม่ได้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยประเทศไทยมันมีแต่วิกฤตซึ่งมันต้องพิสูจน์มาแล้วแต่ไหนแต่ไร
มองว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองเพื่อบีบพรรคก้าวไกลมากกว่าหรือเปล่าคะ
จริงๆมันก็มีความพยายามทำแบบนั้นแต่ผมคิดว่าสวจเด็จก็ไม่ได้ เป็นตัวแทนของสวทุกคน นะครับเราก็เห็นสวหลายๆคนที่ ออกมาสนับสนุนนะครับพรรคก้าวไกลเราก็เห็นสวหลายๆคนนะครับคือผมต้องเน้นย้ำนะครับสวจำนวนไม่น้อยนะครับที่เคยโหวตปิดสวิตช์272และผมคิดว่าวันนี้อุปสรรคของเราเนี่ยมันมีแค่เรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถปิดสวิตช์272ได้นะครับผมเชื่อว่าการเดินหน้าของรัฐบาลก้าวไกลไม่มีปัญหาอะไรเลย
คุณคะขออนุญาตถามถึงกรณีพรรคก้าวข้อบังคับของพรรคก้าวไกลข้อ
เชิญเลยครับ
22 ที่มีการเอามายกในเรื่องของการพ้นสภาพความเป็นสสอะค่ะ อยากให้ลองชี้แจงว่าประเด็นนี้ไอ้ข้อบังคับนี้มันจะมีผลต่อสมาชิกพรรคไหมถ้าสมมติว่าอนาคตเนี่ยคุณทิมเนี่ยถูกตัดสิทธิ์จริงๆ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยมันดูต้องดูกฎหมาย อื่นด้วยนะครับมันจะมีพรบไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งและสสนะครับจริงๆผมไม่อยากจะลงรายละเอียดมากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องที่เราต้องไปว่ากันตาม ในเรื่องของคดีความนะครับแต่ผมยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ยังไงไม่เป็นอุปสรรคกับการเป็นสมาชิกพรรคของคุณพิธาอย่างแน่นอนนะครับถ้าเราดูกฎหมายอื่นประกอบกันเนี่ยนะครับมันยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าในเรื่องของการเป็นสมาชิกพรรคของคุณพิธาไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ
ในส่วนของวันนี้ที่คุณพิธาจะไปพบกับทาง
เชิญครับ ขออีกรอบฮะ
ในส่วนวันนี้ที่คุณพิธาจะไปพบกับราชการท้องถิ่นเนี่ยค่ะที่มีการนัดพบกันก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ได้มีการมาแสดงความคิดเห็นว่าเหมือนเป็นการไปละลาบละล้วงหรือว่าไปมีข้อมูลในส่วนของราชการตรงนี้เรามองว่ายังไงบ้างอะคะ
จริงๆไม่ได้ละลาบละล้วงอะไรเลยคือผมยืนยันว่า วันนี้เราแค่เตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำหน้าที่นะครับผลเลือกตั้งมันออกมาชัดเจนแล้วที่เหลือเนี่ยมันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะครับเป็นอย่างเช่นกกต.รับรองก็ต้องรับรองกันไปใช่ไหมครับซึ่งก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่จะไม่สอดคล้องกับผลของการเลือกตั้งที่ออกมาแล้วก็วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราเตรียมตัวในเรื่องของการเป็นรัฐบาลซึ่งใช่ครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับมันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวและผมคิดว่าการพูดคุยการปรึกษากันเนี่ยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าท้องถิ่นเขาก็ไม่ใช่ราชการแบบที่เราเข้าใจกันนะครับดังนั้นเนี่ยการจะพูดคุยกับท้องถิ่นแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากทำได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ตรงกันข้ามครับพลเอกประยุทธ์ต่างหากนะครับวันนี้ ท่านเนี่ยนับวันรอออกจากทำเนียบนะ ช่วยแสดงสปิริตหน่อยเนาะถ้าเกิดผมเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ควรจะ แสดงความยินดีนะครับกับคุณพิธาในฐานะที่เขาได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ช่วยนะครับแสดงออกมาบ้างว่าเตรียมตัวเก็บของออกจากทำเนียบอย่ารอส้มหล่นนะครับ
เมื่อวานพลเอกประยุทธ์มีการพูดถึงมาตรา 112 ด้วยบอกว่าอาจจะไม่มี เนี่ยครับได้แก้ไขอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของภาคส่วนสวไหมครับ
คือตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันมีความพยายามในการชี้นำสวเยอะนะครับซึ่งผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังพยายามทำกันเนี่ยคือเรากำลังพยายาม เดินหน้านะครับเพื่อที่จะทำให้มัน
เรากำลัง
เกิดการเคารพนะครับต่อมติมหาชนเนี่ย
การเคารพต่อ
ให้มากที่สุด
มหาชนให้มากที่สุด
ซึ่งเราต้องยอมรับว่าพอผลเลือกตั้งมันออกมาเนี่ยแน่นอนมันก็คงมีคนถูกใจและไม่ถูกใจ
แน่นอนครับก็จะมีคน
แน่นอนสำหรับพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะยัง
ถูกใจ
คิดยังฝันอยู่ไม่รู้ไปปรึกษาใคร
แต่ว่า
นะครับว่าเอ้ยตัวเองอาจจะยังมีโอกาสกลับมาได้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมต้องเรียนตามตรงอย่างนี้ครับว่า
ผมขอเรียนตามตรง
ในส่วนของมาตรา 112 เนี่ยนะครับถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปว่ากันในสภามันก็ต้องไปว่ากันตามกติกา
มาตรา 112 ไปว่ากันในสภา
ไอ้เรื่อง 272 ที่สวมีอำนาจในการโหวตเนี่ยถึงที่สุดมันก็นับถอยหลัง
มาตรา 212ที่สว
คือมันก็เต็มที่ก็คือปีหน้าครับถ้าเกิดว่าคุณจะยื้อกันไปแต่คำถามคือประเทศชาติได้อะไรถ้าจะยื้อกันแบบนั้น แล้วผมก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่า 272 เนี่ยนะครับถ้าก่อนหน้านี้เราทำสำเร็จเราสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แล้วก็ปิดสวิตช์272 เนี่ยวันนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เดินหน้ากันได้ตามปกติซึ่งก็มีสวหลายคนที่เห็นด้วยนะครับว่า 272 เนี่ยมันควรจะเลิกไปได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรอนะครับให้ 272 เนี่ยมันไปหมดอายุขัยตอนปีหน้าทำไมเราไม่มาช่วยกันนะครับปิดสวิตช์272 ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ผมว่าประเทศไทยเดินหน้าได้นะครับส่วนในเรื่องของมาตรา 112 เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไปคุยกันในสภานะครับพรรคก้าวไกลก็เสนอโมเดลถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เห็นด้วยในเนื้อหาบางส่วนของพรรคก้าวไกลอย่าเอาบางส่วนมาทำให้สุดท้ายไม่เอาทั้งหมดใช่ไหมครับก็ไปคุยกันว่าข้อเสนอของท่านอื่นนะครับของพรรคการเมืองอื่นของนักการเมืองคนอื่นเห็นเป็นประการใด ผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ขอถามประเด็นนิดนึงค่ะคือว่าการที่พลเอก